All New Mitsubishi Triton 2.5 GLX ปีล่าสุดนะครับ ปี 2563 นะคันนี้โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เราขายถูกเพียงแค่ 488,000 บาทครับผมรับประกันนะฮะตรวจทุกจุดโดย GooInspection นะครับผมว่ารถเราไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับรถสวยขายถูก by ศิรานะครับผมนะวันนี้ผมมีรถกระบะนะฮะแต่งซิ่งแต่งสวยมาเลยทีเดียวนะครับ กับแม็กสวยนะฮะขอบ 18 กันเลยทีเดียวนะครับเผื่อว่าท่านกำลังสนใจหาสวยๆแบบนี้อยู่นะครับ สีขาวนะฮะมีคันเดียวด้วยนะครับ หาว่าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้วยกันครับ วันนี้ก็พามาดูอีกหนึ่งคันนะฮะที่สวยมากๆนะครับกับ All New Mitsubishi Triton นะฮะโฉมหน้าใหม่ หรือที่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะหน้าหล่อใช่ไหมครับโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะฮะนะใหม่เอี่ยมครับคันนี้ไม่น้อยมากๆ แล้วก็รถสดใหม่ นะฮะมาด้วยนะครับแม็กซิ่งนะฮะขอบ 18 นะครับยางใหม่เอี่ยมเลยนะครับผมนะคันนี้ กับ All New Mitsubishi Triton นะครับ นี่ปี 2563 นะครับ สวยมากๆเลยนะครับผมสวยมากๆนะครับ สวยมากๆ เนียนๆสวยๆนะฮะคันนี้ นะครับคันนี้นะครับ สีเดิมนะครับสีเดิมแทบสีเดิมทั้งคันเลยนะครับ ยกเว้นไอ้ส่วนของกระบะท้ายนะครับ มีที่เรียกว่าตำตูดมาหน่อยหนึ่งนะครับ นอกนั้นสีเดิมหมดนะครับ อันนี้ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเพราะว่าผมเห็นตั้งแต่วันรถเข้าแล้วนะครับ มาด้วยนะฮะ กันชนท้ายนะครับแบบฉบับของเขานะครับไม่มีใครเหมือนเลยนะฮะนี่ของ Mitsubishi Triton รุ่นนี้นะครับ นอกนั้นสีเดิมนะสีเดิมโรงงานสวยนะครับ เดี๋ยวผมมีเครื่องวัดสีด้วยกันนะครับนี่เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าสีเดิมยังไงนะฮะนะครับค่าเครื่องวัดนี้นะครับเกิน 1,000 ขึ้นไปแต่ว่าทำสีมานะครับ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งโป๊สีมาหนานะครับนะแต่ถ้าหลักร้อยนะครับ ก็เป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะครับ นะ231นะครับนี่193นะครับ ไหนบอกครับผมบอกครับเดิมๆครับคันนี้เดิมๆจริงๆ160นะครับ มาชมกันทุกจุดเลยนะฮะต้องบอกว่าศรีสะเกษพงษ์นิเวศเราใส่ใจนะครับในเรื่องเหล่านี้นะครับ210นะครับนะ ตรงไหนอีกตรงนี้ทำสีมาไหม160นะครับในส่วนของที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ว่าข้างหลังเนี่ยครับมีตำตูดมาหน่อยหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมขึ้น721เลยนะฮะนี่ นะไม่โกหกกันนะครับ ก็มีตำตูดมานิดนึงนะครับ700กว่านะครับ ก็ บอกตามตรงนะคันนี้คือ ฝากระโปรงท้ายเนี่ยทำมานะครับทำใหม่ให้นะครับ ส่วนดังนั้นเนี่ยสีเดิมนะครับ สีเดิมนะฮะ163เห็นไหมครับ200 100กว่าอะไรประมาณนี้นะฮะ2นะครับ นี่คือสีเดิมนะครับ นอกนั้นเป็นสีเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ 173นะครับแต่ที่บอกครับซื้อกับเราสบายใจนะครับมีทั้ง GooInspection แล้วก็เครื่องมือตรวจวัดเหล่านี้นะครับให้กับลูกค้านะครับเพื่อความสบายใจกันนะฮะคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 54,000 โลนะครับ 54,000 โลนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูภายในด้วยกันครับ นะก็เป็น Mitsubishi Triton แบบ Open Cab นะครับ Open Cab นะฮะ นี่แคปเปิดได้ครับกว้างนะฮะ กว้างขวาง น่าใช้งานเลยทีเดียวนะครับ อันนี้อะไรหลุดเนี่ย <laughs> นะครับนี่ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับน่าสวยงามมากๆน่าใช้มากๆนะครับคันนี้ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ คอนโซลต่างๆพวงมาลัยนะครับยังสมบูรณ์นะฮะยังนั้นอยู่เลยนะครับอันนี้หัวเกียร์เปลี่ยนมาใหม่นะเดี๋ยวเราเปลี่ยนแบบเดิมให้ก็ได้นะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ นะเบาะเป็นเบาะผ้านะครับสีดำคาดด้วยสีเทานะครับผมนะกระจกสามารถพับได้ปรับขึ้นลงสูงต่ำได้นะครับมาด้วยกุญแจนะรีโมทอันนี้มีชุดเดียวนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผม โอเค นะ เรามาสตาร์ทรถดูด้วยกันนะครับ นะ คันนี้ยังอยู่ในการ <laughs> เสียงดีเลยอยู่ในการรับประกันศูนย์นะครับมิตซูบิชินะครับทั่วประเทศนะครับ 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปีนะครับอ่านถึงก่อนนะ เครื่องยนต์เกียร์นะครับมีปัญหาเข้าศูนย์ได้เลยนะครับฟรีนะฮะ 54,475 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะ มาด้วยพวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอแบบธรรมดานะครับ VU FM AM มีช่องใส่ CD มี AUX นะครับ ตรงนี้มีครบนะฮะมีเดียต่างๆนะฮะมี USB CD USB กับ CD แล้วก็ วิทยุ FM AM นะครับผมนี่ตรงนี้ก็มีช่อง USB ให้ด้วยนะครับก็เสียงดีนะ เสียงดีเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ Radio นะครับ เนี่ยส่วน แอร์เป็นระบบ manual นะครับปรับเอาเองนะครับผมร้อนหนาวเย็นต่างๆนะครับก็ได้เลยนะครับแอร์แบ็ก2ลูกฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับแอร์แบ็ก2ลูกนะครับคันนี้ ก็สวยเดิมๆครับรับประกันนะฮะไม่มีอุบัติเหตุ 100% ครับมีตำตูดมาที่เดียวตำลังมานะครับตำตูดนะฮะ กระจกนะแบบพับได้นะครับแล้วก็มีไฟ เลี้ยวให้ด้วยนะครับนี่ เนี่ยพับได้แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับสวยๆครับคันนี้นะครับ แอร์เย็นแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะฮะ นะครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศเรานะครับรับประกัน 6 เดือน 20,000 กิโลเมตรนะครับซื้อไปภายใน 3 วันนะครับเอารถไปเข้าศูนย์ไปตรวจเช็คช่างผู้ชำนาญการอะไรต่างๆนะครับผมนะถูกชนมาแค่คืบเดียวนะครับเรา ถึงโครงสร้างนะครับเรารับซื้อคืนแล้วก็ให้ค่าเสียเวลาอีก 100,000 นะครับแต่คันนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับก็มีแค่ตรงฝากระโปรงที่เดียวนะครับนอกนั้นก็ปกติหมดทุกอย่างนะครับผมนะ ฝากระโปรงนะฮะน็อตไม่มีขยับเลยนะครับเดิมๆนะฮะ ภายในห้องเครื่องต่างๆนะครับสะอาดนะครับผม นี่ พามาชมรถกันก่อนนะครับร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนะเพื่อแต่เรามีบริการทำสัญญาแล้วก็ส่งรถให้ถึงที่เลยนะครับล่าสุดก็ส่งไประยองนะครับ ส่งไปหลายๆที่นะครับก็อันนี้บริการให้นะครับ นะเครื่องยนต์เดิมนะครับรับประกันศูนย์อีก3 ปีนะครับ 100,000 กิโลเมตรนะครับปี 63 ก็ 66 นะครับคันนี้นะครับหมดปี 66 นะครับ หากใครสนใจ Mitsubishi All New Triton 2.5 GLX คันนี้นะครับปี 2563 นะครับราคาถูกมากๆนะครับ 488,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับดอกเบี้ยถูกสุดๆ 2.79% เท่านั้นนะครับหากสนใจยังไงก็ติดต่อผมได้นะครับเซลโย 0614744451 หรือที่ Line นะครับ RZ444 ได้เลยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเรามีรถอีกมากมายเลยนะครับที่จะให้ทุกท่านชมนะครับผมนะไม่ว่าทางเพจ Facebook นะฮะหรือเพจรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับก็ติดตามเราได้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับสวัสดีครับ